ค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน เครื่องโอโซนนะคะ รุ่น CC-PF-30G หน้าตาเครื่องจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ อีกด้านหนึ่งของตัวเครื่อง ด้านนี้จะเป็นด้านที่ปล่อยโอโซนนะคะ ด้านที่ไม่มีสวิตช์ไฟ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านที่มีสวิตช์ไฟ แล้วก็มีตัว timer ตั้งการทำงานของตัวเครื่องนะคะ การทำงานของเครื่องก็คือจะเริ่มจากการเสียบปลั๊ก เข้ากับทางตัวเครื่อง เมื่อเสียบปลั๊กแล้วอย่าเพิ่งเปิดตัวเครื่องนะคะ อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์ไฟ เราจะมาตั้งตัว timer ก่อน ตัว timer เมื่อมีการเปิดใช้ครั้งแรกนะคะ ให้กด reset ตัว timer ก่อน โดยจิ้มไปที่ปุ่ม reset นี้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อ reset เสร็จ หน้าจอก็จะขึ้นเป็นลักษณะนี้นะคะ ขึ้นเวลาเป็น 00 เราจะมาตั้งเวลาณปัจจุบันก่อน เริ่มไปที่รูปนาฬิกา กดรูปนาฬิกาค้างนะคะ แล้วก็กดชั่วโมง H บวกก็คือเป็นชั่วโมงของในวันเวลาที่เราจะตั้งนะคะ อันนี้แต้มจะตั้งไปที่8โมง 8โมงนะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าเราจะตั้งนาทีเพิ่มเราก็จะกดตัวปุ่มนาฬิกานะคะ แล้วก็กด M บวกก็คือจะเป็นการตั้งนาทีเพิ่มไป อันนี้คือจะตั้งไปที่8โมง10นาทีนะคะ แล้วก็ วันก็คือสามารถที่จะตั้งเลื่อนเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ได้นะคะ โดยที่ขณะที่กด M บวก H บวกหรือว่า dock บวก ก็จะต้องกดปุ่มนาฬิกาค้างไว้ตลอดนะคะ อันนี้แต้มก็จะตั้งกลับไปที่เป็นวันจันทร์ ก็คือเวลาปัจจุบันจากหน้าจอจะตั้งไว้ที่8โมง10นาที หลังจากนั้นเราจะมากดเพื่อตั้งเวลาการทำงานของตัวเครื่องนะคะ โดยกดไปที่ตัว P ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ชั่วโมงการทำงานว่าเราต้องการให้เครื่องเนี่ยเปิดที่กี่โมง อันนี้ถ้าเราจะต้องการให้เครื่องเปิดที่8โมงครึ่ง ก็กดไปที่8โมง แล้วก็ M บวกไปที่30แล้วก็ D บวก อันนี้คือเราจะสามารถที่จะเลือกได้ จากแถบด้านบนจะเห็นได้ว่า จะขึ้นเวลา จะขึ้นวันของตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แสดงว่าเราตั้งให้เครื่องทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แต่ถ้าเราจะให้ทำเป็นแค่บางวันก็กดที่ D บวก อันนี้คือทำแค่วันจันทร์วันเดียว วันอังคารวันเดียว ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชุดวันจันทร์พุธศุกร์ วันอังคารพฤหัสเสาร์ หรือว่าเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์ หรือว่าเป็นแค่3วัน อันนี้แต้มจะตั้งไว้เป็นทุกวันนะคะ เมื่อตั้งเวลาการเปิดเครื่องเสร็จ การเปิดเครื่องก็จะขึ้นเป็นครั้งที่1แล้วก็ปุ่มแล้วก็หน้าจอจะขึ้นเป็น on นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งเวลาปิดแล้วก็กด อันนี้คือเป็นการเปิดเครื่องครั้งที่1นะคะ แล้วก็กดไปที่ตัว P ตัว P พอกดอีกครั้งหนึ่งจะขึ้นเป็น1 off 1 off หมายถึงว่าเราจะต้องการให้เครื่องเนี่ยปิดการทำงานที่กี่โมง อันนี้จะตั้งไปที่เป็น 8:40 น.นะคะ แล้วก็วันก็คือจะให้ทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เหมือนกับตอนเปิดเครื่อง หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะตั้งชุดการทำงานชุดเวลาการทำงานแบบนี้ได้ถึง 16 ครั้งนะคะ โดยที่กดไปที่ปุ่มตัว P แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่บอกไว้ในก่อนหน้านี้นะคะ ถ้ากด P ไปอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นเปิดเครื่องครั้งที่2อันนี้คือปิดเครื่องครั้งที่2แล้วก็เปิดเครื่องครั้งที่3ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือจะสามารถที่ตั้งได้ 16 ครั้ง แต่ถ้าเราจะตั้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ถ้าจะตั้งแค่ 8:30 น.แล้วก็ปิดเครื่องที่ 8:40 น.อันนี้ก็คือจบการตั้งเวลาการทำงาน ก็กดไปที่ปุ่มนาฬิกา อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอปกติที่เวลาปกติณปัจจุบัน หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ปุ่ม manual เพื่อเลือกให้เครื่องทำงานตามฟังก์ชันต่างๆ หลังจากที่เราตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดมาที่ปุ่ม manual ปุ่ม manual จะเป็นปุ่มที่เลือกฟังก์ชันการทำงานของเครื่องว่าให้ปิดเครื่องหรือว่าให้ทำงานตาม auto auto ก็หมายถึงว่าตามเวลาที่เราตั้งไว้ หรือว่าจะเป็นที่ปุ่ม on ปุ่ม on ก็คือจะเป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดพักนะคะ อันนี้เวลาที่เราจะกดไปที่ปุ่ม auto เราจะต้องกดปุ่ม manual เลือกให้ผ่านคำว่า off ก่อน พอผ่านคำว่า off เราค่อยไป auto อันนี้คือเครื่องถึงจะทำงานตาม auto นะคะ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเครื่องก็ทำงานตาม on ก็คือเป็นการทำงานอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากที่เรากดปุ่ม manual อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เปิด on แล้วกดมาที่ auto ถ้าเป็นกรณีนี้เครื่องจะไม่ทำงานตาม auto เราจำเป็นที่จะต้องกดมาที่ off อีกทีหนึ่งก่อน แล้วก็กดย้อนกลับไปที่ auto ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อตั้งเวลาการทำงานเสร็จเรียบร้อย เราก็ให้มาเปิดที่สวิตช์ไฟ เป็นการเปิดการทำงานเพื่อจ่ายกระแสไฟเข้าตัวระบบ แต่ว่าอันนี้เครื่องจะยังไม่ทำงานนะคะ ก็คือจะรอเป็นเวลา 8:30 น.ตามที่เราตั้งเวลาไว้ ค่ะ แล้วก็จะหยุดการทำงานที่ 8:40 น.เดี๋ยวแต้มจะลองเปลี่ยนตัว manual ให้เป็น on นะคะ ถ้า on ก็คือเครื่องก็คือจะเริ่มการทำงานเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราปรับมาที่ auto แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านปุ่ม off ยังไม่ได้เลือกผ่าน off อันนี้เครื่องจะยังทำงานอยู่ การปรับ auto ก็คือกดมาที่ off ก่อน แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งให้ผ่านให้ไปที่ auto หลังจากที่ผ่าน off แล้ว อันนี้คือเครื่องก็รอทำงานที่เวลาที่ตั้งไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จวิธีการทำงานของตัวเครื่องนะคะ